โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวมัสแตงคันสีแดงของผมเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนแนวบ้างนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกม Speed Drifter นะครับโอเคไปดูผมเล่น Speed Drift กันเลยนะครับโอเคครับผมก็เข้ามาสู่ในเกมแล้วนะครับผมนี่เป็นมัสแตงของผมเองนะครับ มัสแตงสีแดงของผมเองนะครับทุกคนโอเควันนี้ผมทุกคนก็แหกตาดูแรงของเฮียเอาผมเอาเองเลยนะครับ โคตรโหด ปะกดลงแรงกันเลย มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเฮ้ยเป็นไงผมก็แต่งตัวที่หนึ่งครับจากอัพรถมาอะไรอะไรก็ที่หนึ่งหมดนะครับ มาแล้วมาแล้วเยตมอนปั๊บ โอเคไหมผ้าสวย เฮ้ยชมบุรีโอ้โห โอ้โห นี่ด่าเสียงกูเลยนะนี่ เฮ้ยเอ้ยจุ๊บ มาแล้วโอ้ยชนกูจังเลยวะ ไอ้เหี้ย ว่าธรรมดาครับแรงโนว่าก็จะตึงๆหน่อยนะ ไปแล้วปี๊ด ดูของนี้ครับท่านผู้ชมโอ้ยแล้วมึงจะชนกู จะบังทำเหี้ยอะไร WCW ไป เอ้ยเหลือแค่ที่หนึ่งที่หนึ่งอยู่ข้างล่างกูนี้เองไม่กลัวไม่กลัวมาเด้ ปึ๊บฟุบปั๊บ ไป ผมจะต้องแซงไอ้เถ่าคันขาวให้ได้นะครับ เฮ้ย เอ้ย ไอ้เถ่าคันขาวพลาดไอ้เถ่าคันขาวพลาดโอกาสของกูไปแล้วป๊าส เอ้ยยุงกัดยุงกัดไอ้เย้ยจบแล้ว โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆไปไปไปสวย โอ้ยไม่โอ้ยยังได้อยู่ โอ้ยเท่าคันขาวมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยจบแล้ว มึงสู้ความเร็วกูไม่ได้หรอกเพื่อนไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้จบแล้วโอ้มึงอย่าแลกดิวะไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ทุกคนดูดิ เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหกูพลาดเอาโค้งสุดท้ายมึงโอ้ย เกินไปเหี้ยโอ้ กูขอแค่ตัวอีก สักแมตช์ละกันขอแก้ตัวอีกสักแมตช์นะครับ เก่งเหมือนเก่งอ่ะมาจังหวะนี้แล้ว ปั๊บ มึงจะ รานานะโมตัสสะแพ้ไม่ตายให้พวกเหี้ยเนาะ บอกแล้วถ้าไม่มีคนชวนผมไม่มีวันพลาดนะครับโอ้บอกแล้วถ้าไม่มีคนชวนผมไม่มีวันพลาดนะครับโอ้ ไม่
สวย เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
เจอว่าดิป้าไป เข้าโค้งนี้สวยๆไป
รถก็เอ๋ไม่แรงแล้วไง
สวย ไปมาเด้มาเด้ แข่งแค่ไอ้รถของควายคันนี้นะผมบอกเลยผมไหวแน่นอนไอ้รถแง่งขิงอย่างเงี้ยผมชนมาเยอะละ ป๊าบ มาวัดแรงนะนะโอ้มันแรงกว่าเอ้ยผมแรงกว่าผมแรงกว่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วโอ้ยโค้งเดียวโค้งเดียว โอ้ย ไอ้เหี้ยโค้งเดียวเนาะ ฮะวันนี้กูไม่เล่นที่หนึ่งกูไม่เลิกกับบอกเลย ทุกคนคิดว่าไงวะก็แบบเนี้ยทุกคนคิดว่าไงวะ คิดว่าผมจะออฟกอสที่หนึ่งเหมือนเดิมปะครับ บอกเลยแบบเนี้ยผมที่หนึ่งอยู่แล้วผมจะสามตาแค่สามตาแบบชิวๆโอ้ยกูพลาดตั้งแต่พูดเลยเนาะ
ไม่ใช่ลูกเป็นเถ่าไหนดอก โอ้ยจบแล้วคำว่าพลาดผมพูดสะกดไม่เป็นนะครับนี่ไงกูสะกดโอ้ยกูพูดทีไรกูโดนทุกทีไอ้เหี้ย โอ้ยกูไม่น่าเป็นปิมคุงเลยไอ้เหี้ย อ้าวเท่าพาดเท่าพาด โอ้แหลกแหลกแหลกใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ยทำไมแหลกวะ เฮ้ย กูแรงกว่ากูแรงกว่าดิ เฮ้ยโอ้ยังกระตุกโอ้ยังกระตุกโอ้ จบโอ้โอ้ย ไอ้เหี้ยมันแหลกอะไรวะ โอเคเข้ามาสู่ในเกมกันแล้วครับเกมนี้เป็นเกมที่4ผมจะเล่นตานี้เป็นตาสุดท้าย ผมจะตั้งใจเล่นสุดเพื่อคนดูของผมเอง โอ้ yeah กูจะมาตรงนี้แค่ตรงเดียว ไปหนึ่งจังหวะแล้วไปแล้วไปแล้ว กูได้หมดทั้งตำบล โอ้ได้หมดทั้งตำบล โอ้ยกูโดนแล้วครับเอ้ย ตอนนี้กูต้องเข้าไปเดียวนะสวย yes โอ้ยมีเท้าข้าไปตัวนึงวะ โอ้ยแหลกโอ้ยทำไมมันชอบแหลกวะไอ้เหี้ยเล่นปากกากลางเกมมึงแหลกเยอะโอ้ ยไม่แหลกดีอ๋อ โอ้มันแรกจังวะ ก็เกินไป มันเนี่ยกูจะต้องพลิกล็อกกูจะต้องพลิกล็อก กูต้องเข้าตรงนี้ได้คนเดียว โอ้ยจบแล้วเฮ้ย กูเงินจริงๆเลยว่ะไอ้เหี้ย โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ซะก่อนเป็นเพราะมัสแตงไก่ๆอ่ะ โหผมไม่น่าซื้อรุ่นนี้เลยเดี๋ยวผมก็จะไปขายทิ้งนะครับ รุ่นกากๆเนี่ยครับผมไม่น่าซื้อเลยครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บายบาย